สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ 26 นะครับ สามัญปี 59 โจทย์บอกว่าพิจารณาปฏิกิริยาการเผาไหม้ของ C3H8 ในระบบปิดที่ภาวะสมดุลดังสมการนะครับ ให้ตัวสมการมาแล้ว blah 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 ดุลสมการมาเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย พร้อมกับบอกพลังงานมาว่าเป็นปฏิกิริยาเคมีแบบคายความร้อน แล้วไล่เช็คทีละ choice ครับ โจทย์บอกการเปลี่ยนแปลงปัจจัย 2 ประการในข้อใดมีผลทำให้ปรับตัวไปในทิศทางเดียวกันอ๋อข้อนี้ก็ต้องเช็คหลักเลอชานเตเลเอทีละข้อ ข้อที่ 1 การลดปริมาณไอน้ำก็คือถ้าเราลดไอน้ำลงก็สมดุลก็เลื่อนไปหน้า นักเรียนยังพอไอจำทฤษฎีถังน้ำตรงนั้นได้นะครับนะตัวต่อไปเอาอันนี้เนี่ยมันแล้วแต่คนนะครับ มันแล้วแต่คนบางคนก็ มีวิธีของแต่ละคนนะครับ ผมก็เคยสอนเด็กๆมาหลายหลายหลายคนนะครับเขาบางคนเขาเรียนนะครับ สถาบันมาเขาก็จะมีวิธีของเขานะครับ อีกคนหนึ่งก็เรียนอีกสถาบันหนึ่งก็เขามีวิธีของเขานะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ลงรายละเอียดว่ามันเป็นวิธีไหน แต่ผมมาลงรายละเอียดว่าตัวไหนเนี่ยมันตอบประมาณไหนยังไงแบบนั้นดีกว่านะครับ มันไม่ได้มีวิธีใดดีกว่ากันนะครับ แต่ว่าเอาที่คุณถนัด เอาที่คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยเรียนมาแล้วแล้วคุณจำได้นำไปประยุกต์ใช้ได้ แค่นั้นก็พอครับการเรียนนะฮะเพราะนั้นเข้าใจผมนะครับ การเติมน้ำเนี่ยอันนี้ไม่ได้จะกักเนื้อหา แต่ว่า มันแต่ละคนมันก็มีแต่ละวิธีคิดนะ เดี๋ยวพูดไปมันก็นะครับเขาเสียความรู้สึกเปล่าๆ <laughs> เขาบอกว่าเฮ้ยกูเรียนมาผิดเหรออะไรแบบนี้เหรอไม่เอาเดี๋ยวเด็กเสียความมั่นใจมันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับ การลดปริมาณไอน้ำนะครับ ก็คือลดไอน้ำตัวนี้ลงนะครับ เลอชานเตรีมันก็เลื่อนไปหน้านะครับ การลด ปริมาตรของระบบนะครับ การลดปริมาตรของระบบก็คือการเพิ่มความดันนะครับ การเพิ่มความดันสมดุลก็เลื่อนไปทางโมลน้อย ในที่นี้ก็คือเลื่อนย้อนกลับนะครับ เห็นไหมครับว่ามันไปกันคนละทิศเลยนะครับกอไก่ก็ผิดแน่นอน แล้วกอไข่เนี่ยการลดความดันนะครับ ลดความดันก็ไปทางมวลมากนะครับ ก็ไปข้างหน้า การเพิ่มอุณหภูมินะครับสำหรับปฏิกิริยานี้ก็ย้อนกลับนะครับเสร็จเรียบร้อยก็ไปคนละทิศกันอีกแล้วก็ผิดนะครับ การเติมตัวเร่งปฏิกิริยา ตัวเร่งเนี่ยสมดุลมันไม่ได้เลื่อนไปทางไหนนะครับ มันแค่ไปเร่งให้ปฏิกิริยาเกิดเร็วขึ้นทั้งไปหน้าทั้งย้อนกลับ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมว่าการเติมตัวเร่งเนี่ยมันไม่ได้เลื่อนไปไหนเลยนะครับ แต่การเพิ่มปริมาตรของระบบ การเพิ่มปริมาตรเนี่ยจริงๆคือการลดความดัน สมดุลจะเลื่อนไปหามวลมากก็คือไปหน้านะครับ ก็คอควายก็ผิดอีกนะครับ นักเรียนไม่งงนะมวลมากมวลน้อยนะ3กับ4รวมกันเป็น7นะ5กับ1รวมกันเป็น6นะครับ ก็ฝั่งนี้มวลมากกว่า เลื่อนไปทางมวลมากก็คือไปหน้านะครับนะตัวต่อไปนะครับ ข้ององู การเพิ่มความดันของระบบนะครับ การเพิ่มความดันก็สมดุลเลื่อนไปทางมวลน้อยก็ย้อนกลับนะครับ แล้วก็การเพิ่มความเข้มข้นของออกซิเจน เอาเติมออกซิเจนก็ไปหน้าสิ มันก็สลับกันมั่วทั่วไปหมดเลยนะครับ ก็เหลือแต่จอจานนั่นแหละ การลดความเข้มข้นของ CO2 ลด CO2 อันนี้ CO2 นะครับ ไม่ใช่ CO3 นะครับ ต้องขออภัย แต่ก่อนจะแจกจ่ายหนังสือให้นักเรียนเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำการแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ ก็การเพิ่มความเข้มข้นของ CO ลดความเข้มข้นของ CO2 สมดุลก็เลื่อนไปหน้านะครับ การลดอุณหภูมิของระบบ เอาพลังงานก็อยู่ฝั่งนี้ สมดุลก็เลื่อนไปหน้าเหมือนกัน เนี่ยครับ ไปทางเดียวกันก็ตอบจอจานได้เลยนะครับ ข้อที่ 26 ก็ง่ายๆตรงๆนะครับ ใครใช้หลักเลอชานเตลีเอ เป็นแบบไหนยังไงอยู่นะครับ มี วิธีดีๆ จะแนะนำเต้แนะนำได้นะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งที่สุดในโลกก็สอนพิเศษเอาพอทำมาหากินได้นะครับ วันนี้ก็ลาไปแล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดี